ที่ผมเรียกพวกคุณมาวันนี้เพื่อผมมีงานด่วนให้พวกคุณทำ คือผมกำลังจะเปิดกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปเล็กๆกรุ๊ปหนึ่ง ลูกค้าเนี่ยมีฐานะค่อนข้างร่ำรวยต้องการความสะดวกสบายผมอยากให้พวกคุณไปหาโรงแรมที่เหมาะสมสำหรับกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้ให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ
ขอทราบรายละเอียดของกรุ๊ปทัวร์กรุ๊ปนี้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ผมเตรียมรายละเอียดให้พวกคุณไว้แล้วนี่คือรายละเอียดที่ผมเตรียมไว้ให้พวกคุณแล้วแล้วก็ ผมให้เวลาพวกคุณ3 วันนะครับ ช่วยจัดการให้ผมด้วย
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะคุณอันนี้เป็น ของโรงแรมเรานะคะลองดูรายละเอียดก่อนเนาะ
ค่ะ โหภาพสวยมากเลยนะคะเนี่ย รักษาพูลวิลล่าเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ของเรามีบริการสปงสปาด้วยนะคะมีอาหารเช้าให้ฟรีเลย
อืมน่าจะเหมาะกับลูกค้า luxury ของกรุ๊ปทัวร์นี้ดีมากเลยค่ะ
ลองเลือกห้องดูก่อนนะคะมีหลายแบบเลย
ถ้าเกิดลูกค้าเราต้องการพักประมาณ3-4ห้องต่อครั้งซึ่งติดต่อกัน5-6คืนเนี่ยทางโรงแรมสะดวกปล่อยไหมคะ
ต้องขอลองดูกรุ๊ปทัวร์ก่อนนะคะว่ามีลูกค้าประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะลดให้เป็นราคาพิเศษเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะดูเลยค่ะอยากดูก็ดู
ค่ะ ค่ะอยากค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะดูค่ะดูค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยไหมคะเปิดอีกหน้าไหมคะเปิดอีกหน้าเปิดอีกหน้าเปิดดูค่ะ
ค่ะ ค่ะดีค่ะดีออกค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะดูมีติ๊กต็อก
ดีออกค่ะนี่
เป็นไงบ้างคุณหาโรงแรมที่เหมาะสมได้หรือเปล่า
ได้ค่ะโรงแรมแรกนะคะคือการดาบุรีค่ะนี่เลยค่ะเป็นโรงแรมระดับ4ดาวค่ะโรงแรมตกแต่งสวยงามติดทะเลมีสระว่ายน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะส่วนในเรื่องห้องพักนะคะห้องพักคือวิลล่าซีวิวค่ะนี่ค่ะซึ่งเป็นห้องพักที่ดีที่สุดของโรงแรมค่ะ จะเป็นห้องพักสำหรับสองท่านนะคะห้องขนาดกลางสามารถมองเห็นวิวทะเลได้ค่ะ
แล้วของคุณล่ะ
ของฉันนะคะก็จะเป็นโรงแรมบุรีราสาค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นโรงแรมระดับ5ดาวค่ะคือรูปนี่คือรูปภาพของโรงแรมนะคะซึ่งการตกแต่งเนี่ยจะค่อนข้างเน้นไปทางธรรมชาติแบ่งสัดส่วนแต่ละโซนเนี่ยอย่างชัดเจนค่ะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะห้องพักเนี่ยจะเป็นรักษาพูลวิลล่าค่ะคือห้องพักที่มีสระว่ายน้ำในตัวค่ะสามารถพักได้แบบ2ท่านแล้วก็4ท่านด้วยนะคะเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าที่มาเป็นครอบครัวค่ะแล้วก็จะมีคูปองอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีคูปองสปาด้วยค่ะ
อืมดีมากเลยนะโรงแรมเนี่ย ผมว่าคิดว่ามีบริการให้ดี แต่ค่าห้องผมว่าคิดว่ามันสูงกว่าเกณฑ์ของเราไปหน่อย
อืมดิฉันคิดว่าสามารถต่อรองราคาได้อีกนะคะ
นั่น ผมคิดว่า ผมเลือกโรงแรมบุรีราสาแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าโรงแรมนี้ไม่น่าทำให้ลูกค้าเราผิดหวังเออคุณช่วยติดต่อทางโรงแรมให้ผมด้วยแล้วกัน
ได้เลยค่ะท่านประธาน
ขอแล้วก็ขอบคุณคุณปนัดดาสำหรับข้อมูลเหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะท่านประธาน
ท่านประธานคะนี่คือคุณนวพรจากโรงแรมบุรีราสาค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีครับคุณนพรจะนั่งก่อนครับ เออคุณคงทราบรายละเอียดจากคุณสมัชยาใช่ไหมครับ
ทราบแล้วค่ะ
เออผมว่าโรงแรมของคุณเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าของผมดีมากเลยครับ
อืมขอบคุณมากค่ะ
เออที่ผมเชิญคุณมาวันนี้อะเพื่อจะเจรจาต่อรองเรื่อง ราคาห้องพัก ผมเข้าใจว่า นี่คือห้องพักที่ดีที่สุดของคุณแล้วแต่ราคาที่คุณเสนอผมมามันสูงเกินเกณฑ์ของผมไป
อืมค่ะถ้าเป็นเรทราคาของเรานะคะที่ดิฉันเสนอมาเนี่ยเป็นราคาที่ทางโรงแรมเนี่ยได้ตั้งไว้แล้วค่ะแล้วก็สำหรับกรุ๊ปทัวร์เนี่ยยินดีให้ในราคาพิเศษนะคะ
ราคาที่คุณเสนอมาสำหรับห้องพักลาซาพูวิลล่าเนี่ย แบบพักสองท่านเนี่ย12,000 บาท และแบบสี่ท่านคือ20,000 บาทซึ่งลูกค้าของเราจะเข้าพักโรงแรมของคุณเป็นเวลา5 วัน4 คืน โดยประมาณแล้วลูกค้าของเราจะอยู่ที่10 ถึง 15ท่านน่ะคุณคิดว่าราคาข้าวๆนี่ก็สูงอยู่นะครับ เออไม่ทราบว่าราคาพิเศษที่คุณจะ ให้เราได้อะ
โดยปกติแล้วนะคะคือห้องพักของเราเนี่ยปกติเราจะไม่ค่อยให้ราคาพิเศษของกรุ๊ปทัวร์ค่ะแต่ว่าถ้าทางบริษัทอยากได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขอเสนอเป็นห้องพักถ้าเป็นสองท่านเนี่ยเราเดี๋ยวเราจะลดให้พิเศษเป็น คืนละ9,000 บาทแต่ว่าถ้าสมมติว่าอยากได้เป็นห้องสี่คนอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะให้เป็นคืนละ16,000 บาทนะคะไม่ทราบว่าบริษัทพอใจไหมเอ่ย
คือผมก็คิดว่าราคามันยังสูงอยู่นะครับเพราะผมตั้งงบไว้ที่ท่านละ8,000ก็คือ
อืม
ห้องพักแบบสองท่านเนี่ยผมรับได้ที่ราคาที่ประมาณ8,000ครับ เออคุณพอจะให้ราคานี้แก่เราได้หรือเปล่า
ค่ะราคาเนี้ยจริงๆเป็นราคาที่ต่ำกว่าปกติมากเลยนะคะเพราะว่าทางบริษัททางของเราเนี่ย ให้บริการที่แบบมีคุณภาพมากนะคะแล้วก็จะมีบริการอาหารเช้ามีสปานะคะแล้วก็มีห้องซาร่าพูลวิลล่านะคะคือในราคา9,000 บาทเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่แพงเลยนะคะ
เอาอย่างนี้ไหมคะ เพราะว่าทางบริษัทเราเนี่ยเป็นกลุ่ม Luxury Tour เนาะก็คือเราได้เปิดทัวร์เนี่ยทุกเดือนลูกค้าเนี่ยก็จะเข้ามาทุกเดือนอยู่แล้ว ซึ่งโดยใช้เวลาเข้าพักโรงแรมเนี่ยประมาณ5วัน4คืน ดังนั้นทางคุณนวพรเนี่ยจะได้ลูกค้าพักห้องรักษาพูลวิลล่าเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ3-4ห้องเลยนะคะ เพราะว่าเราและแน่นอนว่าเราทำสัญญาธุรกิจให้2ปีเพื่อประกันคุณนภพรว่าทางโรงแรมของคุณเนี่ยจะได้รับลูกค้าของเราอย่างต่อเนื่องคุณนภพรสนใจข้อเสนอนี้ไหมคะ
อืมข้อเสนอนี้ก็เป็นน่าสนใจดีนะคะถ้าให้สัญญาตั้ง2 ปีขนาดนี้อืม
งั้นผมขอ แบบสองท่าน อยู่ที่ราคา8,000และสี่ท่านอยู่ที่16,000ถ้าคุณตกลงผมยินดีจะทำสัญญาวันนี้เลยก็ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวดิฉันขอโทรปรึกษาบริษัทสักครู่หนึ่งนะคะ
เชิญเลยครับ
โอเคค่ะ ค่ะได้ค่ะบอสโอเคค่ะเอาตามนี้นะคะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะก็ได้โทรไปถามมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ทางบอสของเรานะคะยินดีที่จะ ร่วมสัญญากับทางบริษัทนะคะ อืม
ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมจะให้คุณสมัชยาไปเตรียมสัญญา เพื่อทำข้อตกลงไว้แล้วกันครับ
ได้
ได้เลยค่ะ
โอเค
นี่เป็นสัญญานะคะ
ขอบคุณมากครับ
อืม
เชิญคุณนพรกับท่านประธานทำสัญญาได้เลยค่ะ ลาเซ็น
ได้ อืม เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะที่ให้โอกาสกับทางโรงแรมของเรานะคะ
ครับ ถือว่าเป็นเกียรติของผมเหมือนกันนะครับที่ได้ ร่วมธุรกิจกับโรงแรมห้าดาวชื่อดังขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ งั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนเลยนะคะถ้าลูกค้าอยากได้ห้องวันไหนหรือว่ายังไงติดต่อได้เลยนะคะได้ที่เบอร์ส่วนตัวเลย
ครับ ได้ครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวคุณสมัชยาช่วยไปส่งคุณนวพร
ได้เลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะคุณนวพร